คือฝนมันตกน้ำมันท่วม
ครับ
แล้วถ้าท่านอยากจะไปเล่นน้ำกันสององค์ สองคนเนี่ยเอ๊ะเป็นเณรแล้วนี่ตอนนั้นใช่ไหม
ตอนนั้นน่าจะเคยบวชเณรภาคฤดูร้อนครับ
เป็นเณรว่า
แต่ตอนนั้นเป็นเด็ก
อ่านั่นแหละ
เป็นเด็กครับ
ทีนี้น้ำมันก็ขุ่นคลักที่ฝนมันเพิ่งตกลงมา ก็คลุมก้อนหินก้อนเหินมองไม่เห็นหรอกกระโดดเอาหน้าลงคว่ำลงไปไปถูกที่สำคัญซะด้วยครับ
โอ๊ย
ทีนี้กลับมาให้อาจารย์ไกรเอา ยาแดงยาเดิมมาช่วยกันใส่แต่ดีที่ไม่ ไม่ไม่รุนแรงมาก เพียงแต่เป็นแผล
<chuckles> โดนเฉียด
นี่
ๆ เฉียด ๆ นะโยมพ่อครับ
เฉียวเฉียว
<chuckles>
อ่า ไอ้นี่ ถ้ามีธรรมะพระพุทธเจ้านะ มีสติอยู่ไม่ไม่โดนหรอก เพราะก่อนจะไม่แน่ใจนี่ก็ไม่กระโดดลงไปอ่ะ
อืม <chuckles>
แต่นี่ไม่ใช่ไม่แน่ใจไม่รู้เลยอันนี้ไม่ใช่ไม่แน่ใจ
อืม
เพราะว่า ไอ้แน่ใจไม่แน่ใจมันพิจารณาแล้วไอ้นี่ไม่อะพอเริ่มมันก็กระโจนเลย มันเห็นแต่ความสนุกนี่คือความคะนอง ความคะนองที่ต้องระวังเพราะว่าท่านนี้มีอยู่สามคะนองนะ
ครับ สาม เลยนะครับ
คะนองกายใช่
คะนองกาย
คะนองวาจา
วาจา
อืม
คะนองใจ
คะนองใจ
สาม
ครับ
แล้ว
<chuckles>
ไอ้คะนองคะนองเนี่ย
ครับ
อย่าประมาท เพราะว่า อย่างคะนองวาจาเนี่ยพูดแล้วสนุกมันมันเลยเลยเส้น
อ
อื
ื
ม
มันเกินขอบเขต
มล้ำเส้นไปใช่ไหมครับ
ล้ำเส้น
อืม เหมือนที่โยมพ่อเมื่อกี้บอกตาถึง แต่บางทีตาเลย <chuckles>
ใช่
อา ดี ก็คือต้องระมัดระวัง ด้านหนึ่ง
ต้องระมัดระวังทางนั้นแหละ